มาค่ะน้องนีมข้าวต้มทะเลฝีมือพี่เบลเป็นไงบ้างคะหน้าตาก็ไม่แพ้ของพี่แอร์ใช่ไหมล่ะ
หนูกินอันนี้ไม่ได้หนูแพ้อาหารทะเล
เรื่องมากจริงเลยแค่เอากุ้งออกก็กินได้แล้วไหม ได้ค่ะแม่น้องนีมเดี๋ยวพี่เบลเนี่ยรีบเอาจุ้งจุ้งออกให้นะคะ น้องนิมรอแป๊บเดียวค่ะ มาค่ะเรียบร้อยแล้วคราวนี้น้องนิมก็ทานได้แล้วเนาะมาค่ะรีบกินเดี๋ยวพี่เบลจะได้รีบถ่ายรูปส่งให้คุณพ่อหนูดูไง นะ น้องเนม เร็วสิคะมาเร็วค่ะรีบทานเสียเวลาพี่นะคะ น้องเนม เร็วๆสิอย่าเรื่องมากได้ไหมทำไมฮะมานี่จะหนีพี่เบลไปไหนฮะพี่บอกให้มาทานไงน้องเนมอย่าเด้อมานี่พี่บอกให้มาไง
มานี่
ว้ายนี่นี่โอ๊ยแกทำอะไรของแกเนี่ยฮะฉันกำลังทำข้าวให้น้องนิมทานนะ
เธอคิดว่าฉันไม่รู้หรอว่าเธอทำอะไรอยู่อะ เธอไม่เคยเป็นห่วงนิมด้วยซ้ำอะ เธอแค่จะหลอกใช้นิม เพื่อที่จะเข้าใกล้ก๊อฟก็แค่นั้น เพราะฉะนั้นเนี่ยฉันว่าเธอออกไปจากบ้านนี้ดีกว่า
นี่ หยุดทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของที่นี่ได้ปะ เฮ้ยเดี๋ยวรอแม่แท้ๆของน้องนิมเขากลับมาแกก็เป็นส่วนเกินอยู่ดี
พี่อาอย่าไปฟังเขานะ
นี่น้องนิมคะหนูยังเด็กอยู่ไม่รู้เรื่องหรอกค่ะ โอ๊ย น้องนิม
หนูรู้เรื่องหมดแหละแม่หนูอ่ะไม่กลับมาหรอก พ่อกับแม่หนูอ่ะเกิดอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตไปตั้งนานแล้ว อาคะพ่อกับแม่หนูอยู่ไหนเหรอคะ
ตอนนี้พ่อแม่ของหนูเนี่ยอยู่ที่ไกลแสนไกลแล้ว แต่ต่อจากนี้ไปเนี่ย ไม่ต้องเรียกอาก็ได้นะเรียกพ่อก็ได้
ค่ะพ่อ หนูรู้มาตลอดว่าอาไม่ใช่พ่อแท้ๆของหนูแล้วหนูก็ไม่มีแม่ด้วย
น้องนิม ใครบอกว่าน้องนิมไม่มีแม่คะ นี่ไง เดี๋ยวพี่แอร์จะเป็นแม่ให้หนูเองนะ นะคะอย่าร้องนะ
นี่แอร์ คิดเหรอว่าพี่ก๊อฟอะเขาจะชอบแกจริงๆอะเขาก็แค่คิดกับแกเล่นๆ ค่ะ
เธอนั่นแหละ ที่คิดเองเออเอง
พี่ก๊อฟ
บ้านหลังเนี้ยไม่ต้อนรับคนอย่างเธอ รีบออกจากบ้านไปซะ และอย่ากลับมาเหยียบที่นี่อีก
พี่ก๊อฟกับเบลอะเราทั้งคู่เหมาะสมกันมากกว่าอีก พี่ก๊อฟจะไล่เบลออกเพียงเพราะผู้หญิงคนนี้คนเดียวเหรอคะ
แต่ผู้หญิงคนนี้ เขาไม่ใช่ผู้หญิงธรรมดาทั่วไปนะเขาคือผู้หญิง ที่พี่เนี่ยจะใช้ชีวิตด้วยไปตลอดชีวิต
พี่ก๊อฟ
พี่พ่อคะ ตอนนี้เลยค่ะพ่อ เร็วตอนนี้แหละ เร็ว
เออ แอร์ แต่งงานกับผมนะ
พี่แอร์คะ ตอนนี้เลยตกลงไปสิ เร็ว
ค่ะ
ไป เรารีบไปสำนักงานกันเถอะ ไปจดทะเบียนกัน
ไป
ได้แม่แล้วเย้ ได้แม่แล้ว
มันเจ็บจนทนไม่ไหว อยากบอกละกันยังรักเธอ แต่คงไม่มีความหมายเมื่อเธอนั้นไม่ต้องการฉันแล้ว คนที่ใจหล่นหายมันไม่มีเรี่ยวแรงแม้จะหายใจ เป็นต้นไม้ที่มันใกล้ตาย เพราะคน